แล้วในบาดแผลมีคราบเขม่าวสีดำปนเปื้อนอยู่ด้วยแผลแบบนี้คงไม่ได้เกิดจากการถูกตีหรือถูกทำร้ายด้วยอาวุธธรรมดาธรรมดา นายแพทย์อัจฉริยะได้นำภาพถ่ายของผู้บาดเจ็บที่มารักษายังโรงพยาบาลรามาธิบดี แจกจ่ายเปิดเผยต่อสื่อมวลชน ภาพนี้ที่แจกจ่ายกับสื่อมวลชนมีทั้งภาพการผ่าตัดในรายที่บาดเจ็บสาหัส ภาพการพยาบาลที่เข้ารับการผ่าตัดภาพของพยาบาลครับขอไปภาพของพยาบาลที่เข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากได้รับสะเก็ดระเบิดทั้งหลังขณะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ชุมนุมในที่เกิดเหตุ มีทั้งภาพขาของผู้บาดเจ็บที่ถูกอาวุธไม่ทราบชนิดจนเท้าแหลก มีภาพผู้บาดเจ็บจากอาวุธไม่ทราบชีวิตไม่ทราบชนิดจนเนื้อบริเวณต้นขาหายไปเกือบครึ่ง ภาพของผู้บาดเจ็บที่ถูกอาวุธไม่ทราบชนิดจนหน้าแข้งแตกกระดูกโผล่ออกมา มีภาพ ผู้บาดเจ็บจากกระสุนยางที่ถูกยิงจนฝังลึกเข้าไปในผิวหนัง ภาพเด็กอายุผู้หญิงนะครับอายุประมาณ14ปี15ปีที่นอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล ภาพผู้บาดเจ็บที่ได้รับแรงอัดกระแทกบริเวณหน้า และที่สำคัญคือภาพของน้องโบ ที่ได้รับบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหน้าอกกินพื้นที่ไปจนถึงท้องแขนซ้ายเสื้อชั้นนอกและชั้นในไหม้ไปตามรูปของรอยแผลกระดูกซี่โครงซ้ายน้องโบหักทั้งหมด ปอดและหัวใจทะลุม้ามฉีกแก้วหูซ้ายฉีก เท้ามีรอยแผลลึก ส่วนแขนจากแผลใหญ่มีรอยไหม้เป็นเส้นยาวลากเส้นได้เป็นรูปสามเหลี่ยม นี่คือภาพ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี นำมาแจกจ่ายให้สื่อมวลชนได้เห็นความทารุณความป่าเถื่อน ในสิ่งที่ตำรวจโดยการสั่งการของรัฐบาลสมชายได้ทำไว้เมื่อ 7 ตุลา 2551 เพื่อที่สื่อมวลชนจะได้หูตาสว่างเสียที ในที่เสวนานี้ในที่เสวนาเดียวกันพลเอกปานเทพภูวนาถ นุรักษ์ซึ่ง อยู่ หลังเวทีกับเรายังอยู่ที่หลังเวทีนะครับท่านได้ลุกขึ้นมาพูดบอกว่า ผู้ที่ดู ASTV คงเคยเห็นหน้าผม ส่วนพวกที่ไม่เคยดูผมคิดว่าควรจะเริ่มต้นดูได้แล้ว พลเอกปานเทพพูดในที่เสวนาเลยว่า อยู่ในสนามมาหลายปีชินกับบาดแผลสงครามเวลามีคนบาดเจ็บมักจะไปรับด้วยตัวเองทางเฮลิคอปเตอร์และมักจะตามเข้าไปถึงห้องผ่าตัดผมไม่เคยพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออย่างนี้ ไม่ว่าผมจะเห็นทหารหรือตำรวจได้รับบาดเจ็บแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมาก ขณะนั้นผมอยู่ในรถ ASTV เห็นภาพตำรวจในกองบัญชาการตำรวจนครบาลยิงกระหน่ำใส่ประชาชนที่กำลังเดินกลับมาจากรัฐสภาโดยไม่มีอาการคุกคามแต่อย่างใดหมายความว่าไม่ได้มีอาการคุกคามจากทางประชาชนนะครับประชาชนไม่ได้มีอาการที่จะ บุกเข้าไปที่บชน.เลย แต่ตำรวจยิงเข้ามาใส่ประชาชนโดยไม่มีอาการครั่นคร้ามแต่อย่างใดพ่อแม่พี่น้องครับ และบางเสียงบอกว่า ดูแล้วตำรวจสนุกสนานกับการ ยิงปืนใส่ประชาชนในครั้งนี้ด้วยบางเสียงบอกว่าอย่างนั้น พลเอกปานเทพบอกว่า ผมเองแม้จะชินกับเสียงระเบิดเสียงปืนและแก๊สน้ำตา ถ้าเป็นแก๊สน้ำตาเนี่ยลักษณะเสียงจะดังป้องและฟุบมีควันออกมา แต่นี่ไม่ใช่ คล้ายๆระเบิด M79 M79 มันจะไม่เหมือนแก๊สน้ำตาแก๊สน้ำตามันป้องแล้วก็ฟุบแต่ M79 มันจะป้องแล้วก็บึ้ม เพราะฉะนั้น ที่ตำรวจใช้กับพวกเรากับพี่น้องของเรามันน่าจะเป็น M79 ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมนั่งอยู่ในรถ ASTV พลเอกปานเทพบอกนั่งอยู่ในรถ ASTV มีลูกหนึ่งถูกยิงออกมาความรุนแรงตัดกิ่งไม้ขาดยืนยันว่าไม่ใช่แก๊สน้ำตาแน่นอนถึงขนาดตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ขาดไม่ใช่แก๊สน้ำตา จากภาพข่าวหนังสือพิมพ์จะพบว่ามีอาวุธนานาชนิดทั้งปืนกระสุนยางแก๊สน้ำตาและก็มี M79 รวมทั้งมีปืนลูกซองด้วยพี่น้องครับ พลเอกปานเทพบอกผมไม่ชินกับปืนลูกซองแต่เข้าใจว่าจะเป็นลูกซอง5นัดลักษณะของกระสุนลูกซองจะมีเม็ดข้างในมีชนิด5เม็ด7เม็ดและกระสุนลูกปลายที่เห็นในภาพยนตร์การใช้ปืนชนิดนี้ยิงคนในระยะใกล้ ยิงคนในระยะใกล้จะทำให้ท้องเนี่ยโหว่ได้เลยครับพี่น้องครับ พลเอกปานเทพ ได้ฝากถึงคุณหมอด้วยนะครับว่าให้หมอสังเกตว่าได้กลิ่นแก๊สน้ำตาจากตัวคนไข้ หรือไม่ เพราะว่าแก๊สน้ำตาพี่น้องครับพี่น้องแก๊สน้ำตาเนี่ยกลิ่นมันจะติดทนมาก วันก่อนมีการเอาแค่เศษซากของมันนะครับเมื่อเย็นวันที่7เย็นวันที่7ตุลาดึกวันที่7ตุลา มีการเอาเศษซากมาให้ดูกันเนี่ยผมยังรู้สึกแสบตาเลยครับแค่เศษนะครับ เพราะฉะนั้นพลเอกปานเทพบอกว่าให้หมอสังเกตว่าในตัวคนไข้เนี่ยได้กลิ่นแก๊สน้ำตาหรือไม่ถ้ารักษาแล้วไม่ได้กลิ่น แสดงว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากแก๊สน้ำตาใช่ไหมครับพี่น้องครับ พลตำรวจโทอัมพรจารุจินดาอดีตผู้บัญชาการสำนักงานวิทยาศาสตร์ตำรวจซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านปืนและอาวุธท่านพูดในที่เสวนาที่เดียวกันว่า พี่น้องครับระเบิดควันที่ใช้ในการสลายการชุมนุมมีอยู่ของสองประเทศ ไม่จากจีนก็มาจากอเมริกา ระเบิดควันของอเมริกาเนี่ย ของสหรัฐเนี่ยนะครับจะมีแค่เสียงฟู่ เวลาตกกระทบแล้วก็ปล่อยควันออกมาฟู่แล้วก็ปล่อยควันออกมาแต่ ระเบิดควันของจีนเป็นแบบทั้งปล่อยควันและเกิดระเบิดได้เมื่อถูกกระทบครับพี่น้องครับแสดงว่า ดูจากบาดแผลดูจากอาการที่เราเห็นดูจากภาพที่เห็นหลายๆอย่างแล้วแสดงว่าตำรวจจงใจใช้ระเบิดควันแบบที่ระเบิดได้และก็ทำลายล้างได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ท่านพลตำรวจโทอัมพรท่านเป็นตำรวจนะครับอย่าลืมพลตำรวจโทอัมพรบอกว่าจากภาพที่ทุกคนได้เห็นก็เห็นชัดแล้วว่า ตำรวจมันจงใจเลือกระเบิดควันแบบไหนยิงใส่ประชาชนใช่ไหมพี่น้อง มันเห็นชัดแล้วว่าตำรวจจงใจเลือกระเบิดควันชนิดไหน ตามธรรมดาการปราบจลาจลเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำได้แค่เพียงยิงขึ้นฟ้าหรือยิงลงดินหรือมากที่สุดก็คือยิงกระสุนยางลงพื้นเพื่อให้วิถีกระสุนกระดอนไปถูกเป้าหมาย จะไม่ยิงแบบ direct hit ปกติการสลายการชุมนุมจะไม่ยิงแบบ direct hit เข้าไปในฝูงชนแบบนี้ สิ่งที่อยากฝากถึงหมอถ้าท่านรับผู้บาดเจ็บขอให้เก็บชิ้นเนื้ออวัยวะที่ขาดตลอดจนเสื้อผ้าเก็บรักษาไว้ อันนี้ก็พูดเผื่อไปคราวหน้าด้วยนะครับถ้าไม่มั่นใจตำรวจให้ส่งไปตรวจที่ตามมหาวิทยาลัยก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจในตำรวจกลัวว่าตำรวจจะช่วยกันเองก็ส่งไปตามมหาวิทยาลัยก็ได้จุฬาก็ได้รามาก็ได้ศิริราชก็ได้วชิรพยาบาลก็ได้ส่งชิ้นเนื้อ อวัยวะที่ขาดตลอดจนเสื้อผ้าเก็บรักษาไว้ให้ดีพวกนี้จะเป็นวัตถุพยานอย่างดีหลังเวทีนี่มีเต็มเลยนะครับวัตถุพยานเหล่านี้ คงจะได้มีการทยอยเอามาให้ได้ชมกันนะครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการทหารบก วันนี้ ยังมีหน้ามาพูดว่าทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบก ยังยืนยันว่าทหารจะอยู่เคียงข้างประชาชน และบอกว่าการปฏิวัติรัฐประหารจะไม่ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น